พูดถึงความเป็นผู้บริหารอีกหนึ่งของการใช้รถหนีไม่พ้น TOYOTA CAMRY เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรถที่ขับนุ่มสบายสไตล์ผู้บริหาร ความเป็น luxury ของ TOYOTA CAMRY สองจุดศูนย์ จี บริษัท ที อาร์ คาร์มีรถให้เลือกมากกว่า สามร้อยห้าสิบ คัน รถที่นี่เป็นรถมือแรกประวัติเช็คศูนย์ เป็นศูนย์รวมอาณาจักรรถมือสองที่ยิ่งใหญ่ในย่านบุรี คัดสรรรถดีมีคุณภาพ หากลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อเข้ามาที่โชว์รูมรถมือสอง ที อาร์ ค่ะ ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะ สำหรับคันนี้เป็น TOYOTA CAMRY สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบเก้า พูดถึง TOYOTA CAMRY ความเป็น luxury ของ Toyota นะคะ หนีไม่พ้นเลยจริงๆ ระดับผู้บริหารอย่างเราต้องใช้คันนี้สิคะ TOYOTA CAMRY ไม่ต้องมีเงินล้าน เราสามารถออก TOYOTA CAMRY ได้ คันนี้ ที อาร์ คาร์ เราขายอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เราอยากจะเห็นรูปลักษณ์ทั้งภายนอกและภายในของ TOYOTA CAMRY สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบเก้า เดี๋ยวเราตามไปดูกันดีกว่าว่าความ luxury ความหรูหราจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ สำหรับ TOYOTA CAMRY สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบเก้า เพิ่มความสปอร์ตด้วยกระจังหน้าดีไซน์ตามสไตล์ของ Toyota กระจังหน้าดีไซน์โฉบเฉี่ยวหรูหรา ส่วนไฟหน้าจะออกแบบโฉบเฉี่ยวและดุดันเป็น แอล อี ดี Daytime Running Light ไฟตัดหมอกหน้าเป็น แอล อี ดี ออกแบบให้เป็นหนึ่งเดียวกับกระจังหน้าด้วยค่ะ สำหรับยางรถยนต์คันนี้เราจะได้เป็นยางดันลอปนะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ แม็กแท้จากโรงงานเลยค่ะ หลายคนสงสัยเลยนะคะว่า เอ๊ะ กระจกมองข้างทำไมมีขีดอยู่ที่ทั้งหมดนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ขีดด้วยกัน สี่ ขีดตรงนี้จะเป็นจุดๆๆนะคะ ตรงนี้สำหรับเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งของ TOYOTA CAMRY ที่ทำออกมา ก็คือการลู่ลมนี้เองค่ะ ตอนนี้พี่อุ้มก็มานั่งอยู่กับ TOYOTA CAMRY สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบเก้า คันนี้แล้วนะคะ โอ้โห ความเป็น luxury ของ TOYOTA CAMRY คันนี้บอกเลยว่า ความหรูหราโอ่อ่ามากๆเลยนะคะ กับการที่เราได้ขึ้นมานั่งอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเข้ามาดูกันเลยดีกว่าว่าจะหรูหราโอ่อ่าแค่ไหนค่ะ กับภายในของรถคันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันดีกว่าว่าเริ่มต้นอยู่ที่เป็น Engine Start นะคะ รุ่นนี้เราจะได้เป็นปุ่ม Push Start แบบนี้ค่ะ แล้วก็อยู่ด้านข้างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เตือนของน้ำมันนะคะ แล้วก็เปิดฝาท้ายค่ะ อันนี้จะเป็น Auto Off ก็จะเป็นการเปิดไฟนะคะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ รถคันนี้เรามีการลื่นไถลด้วยค่ะ มาที่พวงมาลัยคันนี้พวงมาลัยเนี่ยจะหุ้มหนังอย่างดี บ่งบอกถึงการใช้งานว่าใช้งานน้อยมาก และระบบฟังก์ชันต่างๆของพวงมาลัยเราสามารถ control ได้ทุกส่วนเลยค่ะ พูดถึงความหรูหราแล้วสำหรับ TOYOTA CAMRY คันนี้นะคะ เดี๋ยวจะขอให้ดูตรงโซนคอนโซลกลางสักนิดนึงนะคะว่าคอนโซลกลางออกแบบด้วยความเป็นสปอร์ตอย่างมากเลย แม้กระทั่งหัวเกียร์นะคะ ตรงนี้จะหุ้มด้วยหนังอย่างดีด้วย แล้วก็จะมีเบรกโฮแล้วก็จะมีเบรกมือไฟฟ้านะคะ เป็นเบรกอัตโนมัติแบบนี้เลย ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าจะออกแบบมาแบบความเป็นสปอร์ตก็คือว่าในส่วนของเครื่องเสียงระบบจอ เจ็ด นิ้วแบบสัมผัสแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นแบบ touch screen หน้าจอเป็นแบบ touch screen ทุกอย่างเลยนะคะ สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ แล้วก็นาฬิกาได้นะคะ เครื่องเสียงทุกอย่างเลยเราสามารถบันทึกได้ทั้งหมดเลย ในส่วนของกล้องมองหลังนะคะ ตอนนี้เห็นไหมล่ะคะ เพราะว่าพอเราเข้าเกียร์ถอยปุ๊บเราก็จะเห็นกล้องมองหลังแบบชัดเจนมากๆเลยค่ะ พูดถึงระบบความปลอดภัยของรถ TOYOTA CAMRY คันนี้นะคะ ความปลอดภัยสูงมาก รถคันนี้มีแอร์แบ็กทั้งหมด เก้า ตำแหน่งด้วยกันค่ะ โอ้โห ความสะดวกสบาย ความปลอดภัยเนี่ยสูงถึงขั้นดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของด้านท้ายของ TOYOTA CAMRY สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะ รูปโฉมเขาปรับมาเป็นความเป็นสปอร์ต ถ้าสังเกตดูง่ายๆนะคะว่ารถคันนี้จะสปอร์ตมากกว่ารุ่นที่เป็นปี สองพันสิบสี่ จนถึงปี สองพันสิบแปด เลยทีเดียวนะคะ ความเป็นโลโก้ของ TOYOTA CAMRY เห็นไหมนะคะ รูปทรงตัวหนังสือเขาก็จะปรับเปลี่ยนมาใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ ส่วนไฟด้านท้ายนะคะ ไฟด้านท้ายจะโฉบเฉี่ยวมีความเป็นสปอร์ตเป็นอย่างมากเลย สำหรับฝาท้ายเราเปิดได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ใช้มือแค่นิ้วเดียวก็เปิดขึ้นมาง่ายๆแบบนี้ได้เลย ส่วนห้องเก็บสัมภาระและเก็บยางอะไหล่แม่แรงนะคะ ตรงนี้จะสังเกตได้ง่ายๆเลยว่ามีความกว้างขวางที่เก็บยางอะไหล่ไว้ด้านล่าง แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นในส่วนของ สัมภาระต่างๆนะคะ พวกแม่แรงแล้วก็มีการเก็บแบบมิดชิดอย่างดีเลยทีเดียวค่ะดูรอบคันและดูภายในของตัวรถแล้วนะคะ ทีนี้ก็หนีไม่พ้นเลยก็คือหน้าเครื่องนี่เอง ที่สำคัญที่สุดจุดสำคัญที่สุดของการดูรถ เราก็ต้องมาดูที่หน้าเครื่องกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันดีกว่าว่า เราจะเริ่มต้นดูจากน็อตฝากระโปรงกันก่อนเลยนะคะน็อตฝากระโปรงคันนี้ไม่มีการขยับนะคะตรงนี้ก็ทำให้เรามั่นใจได้แล้วว่าการที่เราจะเลือกซื้อรถสักคันหนึ่งเราต้องดูก่อนว่าเอ๊ะรถคันนี้มีเก็บสีเก็บริ้วรอยมาหรือเปล่านะคะแล้วก็เราก็จะมาดูกันด้วยคานนะคะอยู่ด้านข้างแล้วก็มาจนถึงคานหน้าแล้วก็มาดูฝาพลาสติกตรงนี้นะคะที่ปิดอยู่ด้านหน้าว่าพลาสติกมีริ้วรอยที่แตกร้าวหรือว่ามีการซ่อมแซมมาหรือเปล่านะคะสำหรับรถคันนี้ก็คือว่าพลาสติกยังอยู่เดิมนะคะหมุดทุกตัวจะอยู่เดิมครบหมดเลยเพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้เดิมจริงๆค่ะส่วนด้านฝากระโปรงด้านบนนะคะลูกค้าจะสังเกตได้ยังไงสังเกตจากฝากระโปรงตรงนี้ได้เลยค่ะเพราะว่าซีลตะเข็บที่อยู่บนฝากระโปรงเราสามารถใช้นิ้วนี่นะคะเล็บนี่นะคะจิกเข้าไปได้เลยอันนี้บ่งบอกถึงความเดิมที่มาจากโรงงานที่เป็นซีลโรงงานแบบนี้เลยค่ะและที่สำคัญที่สุดนะคะสติกเกอร์สามชิ้นนี้ต้องอยู่ครบหมดเลยค่ะอีกจุดหนึ่งที่ควรจะดูนะคะฉนวนกันความร้อนฉนวนกันความร้อนเนี่ยยังอยู่ปกติแล้วก็ความเดิมของฉนวนกันความร้อนเพราะฉะนั้นฉนวนกันความร้อนก็บ่งบอกเหมือนกันว่ารถคันนี้ใช้งานเยอะหรือใช้งานน้อยถ้าฉนวนกันความร้อนที่มีรอยขาดหลุดลุ่ยแสดงว่าเครื่องยนต์มีการเผาไหม้นะคะแล้วก็มีความร้อนเกิดขึ้นเยอะนะคะเพราะฉะนั้นรถคันนี้ฉนวนกันความร้อนยังอยู่ดีเหมือนโรงงานมาแบบเดิมเลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่มีความกังวลว่าอยากจะใช้พรบออกรถรุ่นใหม่นะคะไม่ต้องรอปีหน้าค่ะเริ่มต้นเดือนนี้ได้เลยนะคะรับรถไปเดือนนี้สามารถใช้พรบใหม่ได้เลยนะคะลดต้นลดดอกหรือลูกค้าปิดก่อนที่จะได้ลดดอกเบี้ย ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ตามขั้นตอนของพรบที่ออกมาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอย่ามีความกังวลอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะเพราะว่ารถมือสอง ที อาร์ คาของเรามีให้เลือกมากกว่า สามร้อยห้าสิบ คันค่ะโอ้โหอยู่บนถนนเสรีไทยปากซอยเสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะคะมีทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นรถครอบครัวรถเก๋งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะที่ลูกค้าอยากจะผ่อนมีทุก segment เลยค่ะติดต่อได้ทุกช่องทางนะคะรถมือสอง ที อาร์ คาค่ะอยู่ด้านล่างนะคะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ สาม สาม เจ็ด เจ็ด สี่ YouTube Channel รถมือสอง ที อาร์ คา Facebook แฟนเพจนะคะแล้วก็ ไลน์ แอดติดต่อได้ทุกช่องทาง ที อาร์ คายินดีให้บริการค่ะ